อยากโดนกัดอ่ะ อยากโดนงับอ่ะ อยากโดนงับอ่ะ งับไหม งับไหมอยากโดนงับอ่ะอยากโดนอยากโดนให้คนงัดงับไหมงับงับงับ มานอนชมวิวเหรอ เหรอ อันนี้เสื้อหนูลูกจะใส่เหรอ โหรักมากเสื้อตัวนี้รักมากใช่ไหม ชอบใช่ไหมสีแดงอ่ะชอบใช่ไหม เหรอ อยากไปไหมข้างล่างลงไปไหม พี่พี่อยากไปข้างล่างไหมลูกอยากไป เหรอ โอ้ จะนอน โอ้ยไหนไหนดูมันสิดูมันสิดูนกสิ ดูนกสิ ไหน อยากได้นกเหรอลูก เหรอ อุ้ย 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 โอ้ มึงลงมาได้เดี๋ยวกูจะจับให้ลูกเลยนะ ไหน ไหนมันร้องอยู่ไหนหนวกหูใช่ไหม หนวกหูนกใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เอออากาศ อากาศน่านอนเลย ลูกสาวหมามีเนี่ย โอ้เบบี้จะนอนเหรอลูก อืมนอนก็นอนลูกเออเออเออโอ้ ว้าย จะนอนเหรอ เบบี้แม่จะนอนใช่ไหมลูกใช่ไหม เอออ่ะนอนนอน นั่น โอ้ย นกมันทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็ตกหรอก ไหนดูสิ ฮะ โอ้ไหนไหนไหน ไหนลูกไหนโอ้โห ไหนแม่ดูสิ ไหนเขาอยู่ไหนโอ้โอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ลูกโอ้โอ้อ่ะเอากลับไปเอากลับไปเอากลับไปลูก จะจับเขาเหรอจับได้เหรอ เบบี้จับได้เหรอลูก หึ ไปนั่น นั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไหนไหนมันบินอยู่ไหน ตายแล้ว ลูกจะนอนได้ไหมเนี่ย ฮะ เบบี้จะนอนได้ไหมลูก นอนได้ไหม นอนไม่ได้แน่ๆเลย ใช่ไหม นอนไม่ได้แน่ๆเลย จะไปไหมข้างล่างอะไปไหม วิจะไปเหรอ วี ไหนไหนแม่ดูซิ ไหนนกอ่ะ เอามันได้ไหม ไหน อืม ได้หรือยัง ได้หรือยังลูก ฮะ ได้หรือยังคะ ไหน ไหนลูก หึ จะนอนไหม จะนอนไหมคะ หึ นอน ค่ะ พี่พี่จะนอนเลยลูก เหรอ มามีดุ มามีดุแล้วก็นอนเหรอ ไม่รักมามีเหรอ เหรอ พี่พี่รักมามีไหม รักไหม รักไหมคะ รักเหรอ รักมามีอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะโกรธมามีเหรอมามีดุใช่ไหมก็หนูดื้อนี่ เบบี้จะนอนเหรอลูกโอ้เบบี้แม่จะนอน วาสนาจะนอนแล้วลูกเหรออ่ะกินกองเกียร์เลยเดี๋ยวกินกองเกียร์นะลูกเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คนเรา จนกายได้ แต่อย่าจนใจนะ ถ้าจนใจแล้ว มันจะจนไปหมด ถ้าใจเรารวย แม้ร่างกายมันจะยากจน มันก็เป็นคนจนที่ยิ่งใหญ่